สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็มาถึงที่หมายแล้วนะฮะ ที่หมายก็คือ <sighs> นี่คือรูปคุณโม สิ่งที่เธอคุยกับผมตลอด แล้วพอผมมาถึง ผมร้องเนี่ย รับรู้เลยครับ รับรู้ถึงความรู้สึกของเธอเลย ขนาดยังไม่ทำพิธีเลยนะฮะ มันจุก ผมไม่รู้หรอกว่าเรื่องราวเป็นมายังไงแต่ว่า ด้านในเนี่ยก็จะมีช่อดอกไม้ มีตัง1 บาท มีที่คาดผม แล้วก็รูปของคุณโมกรอบรูป ก็บอกว่าหลักสูตรการดูแลเด็กเล็กผู้สูงอายุการปฐมพยาบาล ก็เป็นใบหน้านะฮะ เมื่อสักครู่ที่มานะ ก็ได้ยินเสียงต่างๆ เสียงรอบข้าง เดี๋ยวให้ดูบริเวณรอบๆอันนี้คือศาลา นะครับผมมาถึงเวลา 4 ทุ่มครึ่ง นะฮะมาถึงที่นี่แล้วก็จะมีคนเฝ้านี่ น่าจะเป็นเล่ร่อนเนาะคนหนึ่ง อันนี้ของสัมภาระของผม นี่คือที่ต่างๆก็เดี๋ยวผมจะอยู่ที่เนี่ย วันนี้ นะครับ วันนี้จะอยู่กับคุณโมแล้วก็จะดูว่า ถ้าเรื่องของคุณโมเขาจะอะไรยังไงแต่ว่ามาถึงปั๊บ ผมเจอธูป15 ดอก ผมเจอธูป15 ดอก ก็เดี๋ยวจะได้ทำพิธีเลย แล้วก็เปิดดวงวิญญาณ ของคุณโม นะครับเราจะได้รู้ว่าเธออยู่ที่ไหนอะไรยังไงแต่ว่า พอมาถึงเนี่ยขนลุกคุณดูขนลุกนะฮะเนี่ย ก็คือขนลุกอย่างเงี้ยผมไม่รู้หรอกว่าเธออยู่ตรงไหนอย่างไรแต่ว่า เดี๋ยวต้องดูว่า กลางวันคือมัน เขาอาจจะปรากฏแต่ผมอาจจะมองไม่เห็นไง มองไม่เห็นจริงแต่ว่าตอนที่เข้าห้องน้ำอ่ะเธอก็บอกแล้วว่ามาถูกทางแล้ว ตอนนี้คือมาอยู่ตรงนี้ตรงนี้คือแรงจิตศรัทธา อะไรเนี่ย ไล่ยุงอะไรสักอย่าง ก็มันก็เป็นเพียงแค่เนาะเพียงแค่ตั้งพอเป็นพิธีถ้าผมมอง ก็ไม่ได้ว่าจะมีอะไรที่แบบประดับประดาให้มันแบบเป็นเหมือนสถานที่ที่อาจจะเรียกว่า หากคุณโมเขาหมดก่อนอายุไข นะครับคุณโมเขาหมดก่อนอายุไขแล้ว เธอสามารถที่ทำอะไรดูเหมือนเธอยิ้มกับผมมากเลยนะ ยิ้มกับผมมากเลยคือ คิดไม่ถึงเลยว่าผมมาถึงที่นี่ได้ เธอยิ้มมาก ผมรับรู้เลยเธอยิ้มอยู่ตอนนี้เธอยิ้มมาก เธอมีความสุขที่ผมมา แต่ผมยังไม่รู้ว่าผมจะต้องทำยังไงให้กับเธอบ้าง อ๋อ ไอ้ตรงนั้นก็คือที่ผมชี้อยู่ ผมเข้าใจแล้ว ท่าเรือของเขาคือต้องไปทางนู้นท่าเรือที่คุณโมขึ้นแล้วเขาถูกมาทางนี้ เนี่ยขึ้นล่องไปทางเนี้ย อันนั้นคือจุดที่คุณเต้สสเต้เขาไปอ่ะจุดที่เขาบอกว่าคุณโมว่ายน้ำตรงนั้นจุดตรงนั้นที่เขาบอกว่ามีเลือดปลาดุกอะไรอย่างเงี้ย แล้วตรงนั้นก็น่าจะเป็น วัดหรือถ้ำ ใช่ไหมถ้ำของคาวมะตรงนั้น คือตรงนี้มันจะมีมัสยิดอยู่ นะฮะแล้วก็จะมี เดี๋ยวก็ รู้สึกจะมีทีวีอยู่ด้วยนะ แล้วอันนี้ก็ไม่รู้เป็นที่ของใครเนาะ ผมกลัวว่าเดี๋ยว เราไป แย่งที่หลับที่นอนกัน เดี๋ยวขออนุญาตทำพิธีก่อน โอ้ ทุกอย่างรับรู้หมดเลยอ่ะ เอาละเมื่อสักครู่นี้เดี๋ยวผมจะให้คุณไปทุกคนได้รู้นะครับว่าตอนที่ผมทำพิธีแล้วมันเกิดอะไรขึ้น ตอนนี้ก็จะเห็นเลยนะว่าเกิดอะไรขึ้น เมื่อสักครู่ผมไปทำมาแล้วก็เลยมาหยิบกล้องไป แล้วคุณจะรับรู้ได้เลยนี่คือแรงสั่นสะเทือน การที่ พระแม่คงคารับรู้เมื่อสักครู่นี้เกิดขึ้นใหญ่แล้วก็ผมอยู่บริเวณของโป๊ะท่าเรือของพิบูลสงครามแล้วมันก็จะเขย่าเขย่าเขย่าเนี่ยเห็นไหม เห็นไหม เดี๋ยวผมยืนเดี๋ยวสักพัก เรือไม่ได้วิ่งนะ นี่เรือไม่ได้วิ่งนะครับแล้วเดี๋ยวดูนะ มันจะขึ้นโยกขึ้นโยกเลย หลังจากที่ผมรับ เห็นไหม คุณเห็นไหม นี่ไม่มีเรือวิ่งนะฮะ นี่ไม่มีเรือวิ่งแต่ คุณดูการจังหวะการขึ้นลงขึ้นลง นี่ ผมรับน้ำหนักได้เลยฮะเซไปเซมาอยู่ เห็นไหมฮะ แล้วคุณดูนะฮะเรือ นี่ไม่มีเรือวิ่งนะ แล้วคุณดูแล้วดูคลื่นนั้นมาจากไหน คุณดูคลื่นนั้น เห็นคลื่นนั้นไหม เนี่ยมา อีกคลื่นหนึ่ง อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่กำลังสื่อสาร แล้วคุณดูเห็นไหมคลื่นมาเลย คลื่นมายังไงเนี่ยเรือไม่มีวิ่ง แล้วคุณดูนะฮะ เนี่ย เห็นไหม แล้วดูเสียงของอยู่บนโป๊ะ เอาละ ผมมาถึงแล้วก็พูดง่ายๆว่าความรู้สึกของผม พระแม่คงคาแม่น้ำเจ้าพระยา รับรู้ถึงสิ่งที่ ผมนำเรื่องของคุณโมมาสื่อสาร และ สิ่งที่ผมพูดก็คือการปลดปล่อยคุณโม ให้เจ้าแม่คงคาช่วย คือคุณโมอ่ะไม่รู้ว่าผมไม่รู้อยู่ที่ใดแต่ ให้ปลดปล่อยคุณโมมาก่อน แล้วถ้าเกิดว่าปลดปล่อยได้ก็จะได้รู้กันคืนนี้ เขาจะบอกผมหรือจะบอกหรือไม่บอกแต่ถ้าปลดปล่อยไม่ได้เขาก็จะบอกว่าเขาอยู่ที่ไหนตรงไหนอย่างไร แล้วที่สำคัญ ทิศทางแนวโน้มของเรื่องอ่ะ นะฮะ คือตอนนี้น้ำขึ้นคุณดูน้ำขึ้นนะฮะ แล้วมันเป็นช่วงเวลา ต้องเอาไปสืบเลยนะฮะอันนี้คือเรื่องของคดี ผมไม่ยุ่งเรื่องของคดี คุณไม่ช่วยผมผมก็ไม่ช่วยคุณ เพราะมันไม่ใช่เป็นส่วนหนึ่งเพราะว่ามันเป็นทางคดี แต่ผมช่วยของเรื่องจิตวิญญาณเท่านั้น ผมไม่เกี่ยวกับทางคดีแล้วก็ดู คุณดูตรงนั้นเลย นั่นคือส่วนหนึ่ง นะครับ ตอนนี้เรือที่กำลังวิ่งอยู่ก็คือเรือไปเที่ยวเกาะเกร็ด เอาละ สุดยอดมากเลย เสียดายว่าผมไม่มีเรือ คือถ้ามีเรือเราจะได้ดูไปเลยว่า ทิศทางของคุณโมไปยังไง คือถ้ามีเรือนะก็จะได้แบบไปตามเส้นทางเลย เร็วมาก ธูปหมดเร็วมากคุณดูธูป มันคือในช่วงของการรับการสื่อสาร นะครับ แล้วความน่ากลัวของเมื่อสักครู่นี้โอ้โหพยศเลยอะแบบ ผมยังตกใจเลยว่าเฮ้ย คือเรื่องอะไรกัน เฮ้ย ดูเอาเองว่าเป็นไง นะ ทุกอย่าง เอาละแบตผมก็เหลือ 10% สุดท้าย ก็น่าจะหมดแล้ว เพราะว่ามันไม่มีปลั๊กไฟ นะครับ ไม่มีไฟเดินเหรอก็คงจบแล้วมั้ง ก็ตอนนี้ก็อยู่ที่บริเวณของจุดที่คุณโมที่เขาพบศพ ของคุณโมนะ ก็เดี๋ยวหลายคนบอกว่าที่ไหนที่ใดอย่างไร ก็คือนี่จุดรูปถ่ายของเธอ นะครับ เอาละ ก็เดี๋ยวขออนุญาต เมื่อสักครู่นี้นะผมเองก็ไปอยู่ตรงบริเวณ ของท่าน้ำแล้วก็ ตกใจนะเพราะว่าท่าน้ำที่ไปยืนอยู่มันก็พยศอะ ขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลง นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตอยู่ตรงนี้นะเพราะว่า แล้ว ขณะที่คุยแล้วก็รูปคุณโม คืออย่างนี้ สิ่งที่ตอนนี้ถ้าเราคุยกันแบบนี้แล้วก็คุยผ่านหน้าคุณโมเนี่ยก็คือว่า คุณโมก็ต้องยอมรับกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นไปแล้วตอนนี้คือแก้ไขไม่ได้ จะมาโกรธ อาฆาตแค้นมันก็จะส่งผลให้คุณโมเนี่ย เข้าสู่ในร่างอ่ะช้า คือต้องพูดอย่างนี้เลย ฉะนั้นคุณโมก็ต้องปลดปล่อยปล่อยวาง เวรกรรมของพวกเขาถ้าเขาทำจริงเขาก็ได้รับ แต่ตอนนี้คุณโม ผมได้พูดคุยในเรื่องของแม่น้ำเจ้าพระยาเมื่อสักครู่นี้ มันก็เกิดพยศ อยู่ๆแบบขึ้นลงขึ้นลงมันก็โหไม่ได้เอากล้องไป แต่ว่าเมื่อสักครู่เอากล้องไปก็ได้เห็นกันบางจังหวะแล้ว แต่มันพยศมากกว่านั้นนะแบบยืนไม่ได้เลยแหละต้องหาที่เกาะ ดูคุณโมยิ้มเลย เหมือนรับรู้เลย ก็เดี๋ยวรอดูอีกทีนึง ว่า ปลดปล่อยคุณโมแล้วหรือยัง นะครับถ้าปลดปล่อยแล้วก็โอเค ในการที่มาเรียนเชิญพระแม่คงคาให้ช่วยเป็นประตู ในการเปิดไขประตูออกมา ให้คุณโม นะครับหลุดออกมา เราหลังจากนั้น ต้องคุยกับเธอก่อนว่าเธอจะต้องไม่ไปอาฆาตแค้นขอให้เธอได้เป็นบุคคลที่ช่วยคนแถวนี้ ใครที่ผ่านไปมาแถวนี้ก็ไม่ให้เกิดเหตุภัย นะครับนะโมเนาะ ก็คือไม่ให้เกิดเหตุภัย คุ้มครอง ให้ชาวบ้านเขาได้หาปลา อยู่กันอย่างมีความสุขหรือให้คนชาวนนทบุรีเขาขายของได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วโมวันหนึ่งโมก็จะได้เป็นส่วนหนึ่งที่พวกเขา จะมาตั้ง ตั้งรูปของคุณโมเนี่ยแหละผมมองเลยอนาคต คุณโมทำดีกับคนชาวบ้านแถวนี้ ไม่ไปอาฆาตเอาความส่วนตัวคือรู้แหละว่าพวกเขาทำให้เรามีชีวิตต้องเป็นไป นะครับแต่โมก็จะต้อง ทำไม่ได้อย่าโกรธ โกรธมากไม่ดี โมต้องหลุดพ้นด้วย ถ้าโมยิ่งโกรธ โมไม่หลุด ผมบอกเลยแต่ตอนนี้ ผม ไม่สามารถสัมผัสคุณโมได้แล้ว ไม่สัมผัสได้เลยไม่รับรู้เลยคือไม่เห็นหน้าไม่เห็นเลยไม่เห็นเลย แต่มันรับรู้เพียงแค่เรื่องโป๊ะเท่านั้น ส่วนขนลุกหรืออะไรยังไงคือยังไม่ปรากฏ นะฮะ ยังหรือสายตาก็ยังมองไม่เห็นยังมองไม่เห็น ผมก็พยายามส่องไปเรื่อยๆก็ยังไม่เห็นยังไม่เห็น ฮะ เธอบอกแล้วผมนั่ง เธอมากระทุ้งแล้วกระทุ้งไงกระทุ้งไม่กระทุ้ง กระทุ้งแล้ว โมอยู่ที่นี่นี่ใช่ไหม ทำที่นั่งให้สะเทือนหน่อย โม ไม่ใช่แล้วใครมาทำอะไร ไม่ใช่โม ฮะ ฮะ ไม่มีเรือไม่มีคลื่น แล้วมายังไง ฮะ มาแล้วมาแล้วสงสัยเนี่ย โอเค เดี๋ยว ผมขอชาร์จแบตก่อนนะไม่รู้มีที่ชาร์จแบตไหม ผมเอาที่ชาร์จแบตมาแต่ว่าไฟอ่ะ ก็ขอพักผ่อนตรงนี้หน่อย เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่นะครับขอลงก่อน